ครูคะเนี่ยหนูทะเลาะกับแฟนเพราะเขาไปคอมเมนต์กับสาวๆนะครับทะเลาะกันแล้วเขาไม่ยอมรับความจริงหนูควรจะทำยังไงดีคะอ่ะ ครูคมอธิบายงี้ครับคุณไม่สามารถจองจำหรือบังคับพฤติกรรมของใครได้หรอกครับตลอดชีวิตนี้ เฮ้ยอย่ามีมือที่สามนะเว้ยเฮ้ยอย่าแอดคนอื่นไปนะเว้ยเฮ้ยอย่าไปคอมเมนต์ใครนะเว้ยอย่าไปกดหัวใจใครนะเว้ยห้ามมองสาวคนอื่นนะเว้ยแกต้องมองฉันคนเดียวนะเว้ยคุณไม่สามารถทำได้ทำไมคุณไม่คิดกลับกันเงี้ยครับว่าทำไงดี ให้เขาเปลี่ยนจากเม้นคนอื่นเนี่ย ต้องมาเม้นคุณ ทำไงดีที่เปลี่ยนความสนใจที่เขาสนใจคนอื่นเนี่ยต้องมาสนใจคุณ ทำไงดี ในการที่เขาชอบคนอื่นให้กลับมาชอบคุณสุดท้ายแล้วเนี่ยครับเราไม่สามารถ ควบคุมพฤติกรรมของใครได้ ถ้าคุณยังไม่ได้ควบคุมความคิดของเขาเสียก่อน คุณคิดว่าพฤติกรรมควบคุมความคิด หรือจริงๆแล้วความคิดมันควบคุมพฤติกรรมวิธีการคุมพฤติกรรมจริงๆคือคุมความคิดแล้วเดี๋ยวพฤติกรรมเปลี่ยน เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่คุณไปทะเลาะเรื่องของการที่เขาไปคอมเมนต์คนโน้นคนนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการจริงๆอะมันไม่ใช่เขาผิดนะเราผิดคุณไม่ทำตัวให้เขาอยากคอมเมนต์เองอะคุณไม่มีวิธีการพูดให้เขาอยากคุยกับคุณเองอะคุณไม่มีคารมในการทำให้คนเนี่ยอยากทักหาคุณเองอะอยากแชทหาคุณเองอยากมาหาคุณเองอะ สมมติครูคมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกค้าไม่มาซื้อครูคมครูคมด่าลูกค้าได้ไหมครับครูคมด่าไม่ได้ สิ่งที่ครูคมทำได้คือเลยครับการเพิ่มมูลค่าให้แก่ตัวเองทำอาหารให้มันอร่อยทำอาหารให้มันเฮ้ยดูน่าสนใจจัดจานนู่นนี่นั่นต่างๆเพื่อล่อให้คนเข้ามากินที่ร้านครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการพูดครูคมเคยสอนไว้ในสั่งรักเรื่องนี้ไปทวน มันมีส่วนหนึ่งคืออะไรครับคนจะคลั่งไคล้คุณชอบคุณอยากคุยกับคุณก็ต่อเมื่อคุณพูดขายฝันเป็นบนโลกใบนี้นี่ไม่มีอะไรที่ไม่ขายฝันนะครับถ้าคุณขายฝันไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาอยู่แบบนี้ ถ้าคุณขายฝันไม่เป็นคุณก็ต้องพยายามวิ่งไล่ล่าเขาแบบนี้ครับแล้วชีวิตของคุณจะเป็นแบบนี้ต่อไปหรือ ต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นตลอดไปหรือคุณไม่อยากเป็นชีวิตที่คนอื่นวิ่งไล่ตามคุณบ้างหรือครับจำไว้นะครับจริงๆมันมีงานวิจัยจาก My Journal นะเขาบอกว่าคนที่วิ่งไล่ตามอีกฝ่ายอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณไร้ค่ามากขึ้นถึง3เท่าแล้วเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเก่งหล่อสวยรวยดีดังนะครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณวิ่งไล่ตามคนมันรู้สึกรำคาญและมันรู้สึกว่าคุณน่าเบื่อ คุณจำไว้อย่างนี้นะครับความรักเนี่ยมันถูกกระตุ้นมาจากสมอง reptilian brain มันมาจากสมองสัตว์เลื้อยคลานและมันจะรักคุณมากขึ้นคลั่งไคล้คุณมากขึ้นหากคุณกระตุ้นที่นิวเคลียสตัวหนึ่งในสมองเราเรียกว่า nucleus accumbens นิวเคลียสตัวนี้เป็นตัวจับว่าเฮ้ยถ้าสิ่งไหนเป็นรางวัลชีวิตเนี่ยฉันจะต้องหวงแหนมันเอาไว้แต่ถ้าสิ่งไหนไม่ใช่รางวัลชีวิตฉันจะต้องตัดออกไปวันนี้เขาขอลดสถานะเขาไม่สนใจเขาไม่แยแสเพราะมันไม่ได้คิดว่าคุณเป็นรางวัลชีวิตแต่ถ้าคุณจี้ไปถูกจุดนะครับของ nucleus accumbens ตัวเนี้ยมันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยคุณคือรางวัลชีวิตคนมันเลยอยากโทรหาคุณอยากมาหาคุณเอาอกเอาใจคุณพี่นอกพี่เทาคุณครับใครอยากได้เรื่องนี้40พฤติกรรมทำให้แฟนมองว่าเราคือรางวัลชีวิต แล้วคุณจะได้ทุกอย่างครับให้พิมพ์รหัสรางวัลตามด้วยหมายเลข1นะครับรางวัล1แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งไปให้ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590 ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สนี้นะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่า อะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ